ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้เจกัสซี่ทำสุกี้ <laughs> เหมือนต้มจืดอ่ะ เหมือนต้มจืดน่ะ โอ้ย ให้ลุงกินนะคะ ดูดิ ใส่ เจกัสซี่ก็เอาหมูสับ หมูสับมาทำนะคะ ปรุงรส แล้วก็นี่ไง ผักของเจกัสซี่ น้ำจิ้มสุกี้ <laughs> ต้มจืดให้ลุงกิน วุ้นเส้นนะคะ โอ้ ลุงจะไปทำงาน เจ๊กัสซี่ทำให้ลุงกินก่อนไปทำงานนะคะ วันนี้เป็นกำลังใจให้เจ๊กัสซี่กับลุงแตงโมด้วยนะคะ เจ๊กัสซี่หน้าใหญ่สวีเดนขอบคุณมากนะคะ ที่ติดตามรับชมช่องน้อยๆของเจ๊กัสซี่หน้าใหญ่สวีเดนนะคะ ขอบคุณทุกคนเลยนะคะ เป็นกำลังใจมากเลยค่ะ ขอบคุณมากจริงๆเลยนะคะ ที่ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เจ๊กัสซี่ด้วยนะคะ กดติดตามนะ เป็นกำลังใจนะคะ มีพี่ๆก็เข้ามาคอมเมนต์นะคะ อู้น่ารักจังเลยนะคะ มาจากช่องต่างๆนะคะ ก็ขอบคุณที่ติดตามช่องน้อยๆของเจ๊กัสซี่หน้าใหญ่สวีเดนด้วยนะคะ ดูดูลุงหัวเราะสิคะ ดูลุงจะไปทำงาน ดูลุงนอน <laughs> นอนแต่งตัวอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้ว รอไปทำงาน รอกินข้าว <laughs> ลุงเอ้ย ดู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  ดูคุยกับเพื่อนแล้วหัวเราะ <laughs> อารมณ์ดี ดูสิคะ ต้มจืดของเจ๊กัสซี่ <laughs> ใส่ผักลงไปแล้ว พี่ยาดานะคะ พี่คนไทยน่ารักมาก แบ่งปันผักให้มาอยู่ 3-4 เดือนแล้วไม่ค่อยได้ซื้อผักกินเลย มีแต่พี่ยาดาเอามาให้นะคะ ต้องขอบคุณพี่ยาดา พี่คนไทยด้วย น่ารัก น่ารักกับพี่ยานะคะ เอาผักเอาผลไม้มาให้เจ๊กัสซี่ตลอดเลยนะคะ โอ้ น่ารักจริงๆเลยนะคะ พี่ยาดานะคะ กับพี่เฟลิกซ์นะคะ แฟนของแก น่ารัก น่ารัก มีอะไรก็เรียก เรียก <laughs> ให้เราไปกินด้วยนะคะ สงสารเรา เรามาอยู่ต่างแดนมา แกบอก <laughs> แกมาอยู่ 20 ปีแล้ว แกรู้ทุกช่องทางแล้วนะคะ แกก็เลยสงสารเรา เรามาใหม่นะ มีอะไรก็แบ่งปันเรานะคะ พี่ยาดา น่ารัก น่ารักนะ มีผัก มีผลไม้ มีอะไรแกก็มาแบ่งนะคะ อู้ คนไทยน้ำใจดีมากนะคะ อู้ ต้องขอบคุณนะคะ ขอบคุณจริงๆนะคะ อู้ ดูสิคะ น่ากินเนาะ เป็นไงคะหน้าตา
Ja, absolut, absolut.
หน้าตา อู้ ต้มสุกี้เจ๊กัสซี่ <laughs> เหมือนต้มจืด เออน่ากินมากเลย กับบรรยากาศฝนตกตอนเช้านะคะ ดูดิโอ้ยดูดิใบไม้ร่วงหมดแล้ว ต้องไปกวาดอีกแล้วนะวันนี้ หลังจากที่ลุงไปทำงานทานข้าวเสร็จนะ เจกซี่ก็จะทำความสะอาดบ้านสวนนะคะ Little House บ้าน summer น้อยๆของลุงนะคะ ลุงแตงโม <laughs> เออเดี๋ยวเจกซี่ทานข้าวกับลุงก่อน อร่อยไหมล่ะ <laughs> ดูดิ กิน <laughs> กินเนอเต็มถ้วยเลยบอกอันนี้ซอสไม่เอาเผ็ดเลยกลัวท้องเสีย <laughs> เป็นไงบ้างคะ เจกัสซี่หน้าใหญ่สวีเดนนะคะ หลังจากที่ทำกับข้าวให้ลุงลุงจะไปทำงานนะคะ เจกัสซี่ก็มาทำความสะอาดข้างทางนะคะว้ายนะ มันไม่ร้อนหรอกค่ะ แต่ว่ากวาดกวาดข้างถนนรอบรอบบ้านลุงนะลุงแตงโม <laughs> ทำความสะอาดให้ลุงหน่อยฝนตกแล้วใบไม้มันปลิวร่วงเต็มถนนนะคะ ดูสิ <laughs> อาลีเอาเอาโอ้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 มาทำไม จุ๊บจุ๊บโอ้มาจุ๊บจุ๊บมาหอมแก้มก่อนจะไป ดูสิลุงน่ารักนะเดินมาหอมแก้มเจกาซี่แล้ว bye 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 ก่อน bye bye ก่อน <laughs> ไปแล้วลุงเดินไปแล้ว กินข้าวอิ่มนะสุกี้เจกาซี่ก็จะทำความสะอาดลุงเดินไปแล้วดูดู bye bye <laughs> bye bye ดูดิ <laughs> ดอกกุหลาบสวยจังเลยเนาะดอกกุหลาบสวยจังเลยเนาะดูดิอู้สวยจังเลย ดูดิมันเหี่ยวหมดแล้วเนี่ยนะคะดอกกุหลาบอะไรเยอะแยะไปหมดเลยดูดิ
ศาสนาหนึ่ง
โอ้นกโอ้สวยมากเลยดูนี่นกกับฐานโอ้ดูดินกนกนกโอ้ยพระอาทิตย์ตก ดูดินก
เมื่อวานนี้ลุงกินน้ำสวยมากเลยเมื่อวานหรือเมื่อเช้าเนี่ย
โอ้ ยน่ารักจังเลยดูดินกคู่หนึ่ง
เมื่อเช้านะขี่รถไปทำงานลุงกินน้ำโอ้ยสวยค่ะ
บรรยากาศดีมากเลยมีนกมา เนาะดูดิน่ารักจังเลยเนาะดูดิดูดิดูดิกระนุงกระหนิงกันเลย นกตัวเบลอเบล่านะที่นี่เนาะดูดิ โอ้ยดูดินกมาจับตรงบ้านพี่ยดา
เดี๋ยวเสาร์นี่มาก่อนพวกเฮลซิงบอยเดี๋ยวเผื่อ
ไม่ได้มาหลายวันแล้วดูมะเขือเทศแกสิ สุกเหลืองเต็มไปหมดเลย เอาไว้ตำกับถั่วนะคะ ไว้ตำกับถั่ว ดูฟักพี่ยาดาสิคะ ฟักพี่ยาดาแกเก็บไปตะแกงใส่ผักชีลาวหอมมาก แกเก็บไปแกงให้กินอ่ะ โอ้ยหอมมากเลยนะฟักแก ดูดิถั่ว ถ่ายกลางวันมันเห็นชัดมากเลยถั่วสีดำๆอ่ะ <laughs> ถ่ายกลางคืนแล้วมืด <laughs> ดูดิถั่วพี่ยดาโอ้เก็บแกเก็บไปตามหลายรอบแล้วยัง ดูดิยังเยอะเหมือนเดิมเลย โอ้สวีเดนก็ดินสวยเหมือนกันนะเนี่ย <laughs>
อะไรใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยจะงามเลย
ดูดิทานตะวันทานตะวันก็โตแล้วมีดูดิ
เสือมัน
เยอะมากถ้ามันออกดอกมานี่มันแบบว่า มันจะสวยมากมากเลย ดูดิ สวยจังเลยนะทานตะวันก็สวยเดี๋ยวโตแล้วเนี่ย โอ้ยเป็นตาสะอ่อนเถอะเนาะเป็นตาสะอ่อนเถอะเนาะดูดิบานเต็มไปหมดเลย ดูดิสวยมากเลย หันหน้า <laughs> ดูดิโอ้ยดอกสีเหลืองสีโอ้ดอกสีม่วง อ่อนม่วงแก่ ดอกสีชมพูม่วงอ่อนม่วงแก่ โอ้ยเอาไปปลูกที่ประเทศไทยมันจะติดไหมเนี่ย อ๋อสวยมาก มันทรงคล้ายๆหมวกเขาเรียกดอกหมวก <laughs> ดอกหมวกว่าสัน <laughs> โอ้ย
กับข้าวไหม
ยิ่งอันนั้นยิ่งสวยนะ ยิ่งถ่ายใกล้ๆยิ่งสวย ดูสิดอกอะไรก็ไม่รู้ ไม่รู้จักชื่อ <laughs> เด้อ4 โมงเย็นดูสิเด้อ รถก็ไม่มีที่นี่5 โมงเย็นจะเข้าบ้านกัน <laughs> รถไม่มีเลย โล่งมากเยอะดูดิกา
ลมแล้ว
เก็บฮาร่อนมาเก็บฮาร่อนมาเก็บฮาร่อนกัน
โอ้ยเหลืองแดงเขาเรียกว่า
เก็บ อะไรนะ
หมูแดง
หมีแบร์ หมีแบร์ไม่ใช่ฮาร่อนใช่ไหม
ไหน โอ้มันยังไม่สุกดีเลยหนูนู่นน่ะ
ไม่ใช่ โอ้ดูดิมันยังไม่สุก มันต้องรอให้อีกกี่อาทิตย์
โอ้อาทิตย์หน้านี่มันก็พอได้สุกอยู่
โอ้อาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้าแบล็คเบอร์รี่มั้งรูดี้บอก เนาะ
อังกฤษ
เออดูดิเยอะมากเลยพี่เขามากินกันใช่ไหม
มอไม่ใครกินละมีทุกคนมาเก็บ
ป๊าดเยอะมาก ดูดิดูดิ
แดงๆ นู่นน่ะข้างในซุกจัง
เออเออเออ เต็มไปหมดเลยดูดิต้องรออีกอาทิตย์หนึ่งมั้งพี่ โอ้ดูดิเต็มไปหมดเลย โอ้เขาไม่ค่อยกินกันนะที่นี่ มาเก็บแบล็คเบอร์รี่ป่าดูดิ <laughs> มาเก็บแบล็คเบอร์รี่ป่า แบล็คเบอร์รี่ป่าข้างถนนกับพี่ยาดา <laughs> ดูดิมาเก็บแบล็คเบอร์รี่ได้เยอะเลยทุกคนดูดิโอ้เยอะมากเยอะมาก มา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  โอ้ย
ดูหนึ่งมอง
เป็นไงคะแบล็คเบอร์รี่มีแต่ลูกใหญ่ๆ <laughs> เจ๊ก็สิไปเก็บมาดูดิโอ้มันยังไม่สุกเต็มที่เยอะๆนะถ้าสุกนะจะเยอะกว่านี้อันนี้มันสุกนิดหน่อย โอ้เยอะมากมีแต่ลูกใหญ่ๆ โอ้แบล็คเบอร์รี่หวานมากเลยนะ ถ้าสุกก็หวานมากเลย
ไปทานอาหารมื้อเย็นกันเลยค่ะ
ต้มยำไก่ยั่วๆจ้าเป็นไงจ้าต้มยำไก่สวีเดนเป็นไงจ้า ต้มยำไก่โอ้ยหน้าตาน่ากินมากดูสิคะโอ้ยวันนี้ลุงบอกขอตัวนะวันนี้ท้องไส้ไม่ค่อยดีจะทำอาหารสวีเดนค่ะบอก ดูอาหารสวีเดนสิคะ อาหารสวีเดนนี่อาหารไทยแลนด์ ไทยแลนด์ไทยแลนด์ไทยแลนด์ and สวีเดน ดูบรรยากาศกลางคืนสิคะบรรยากาศ โอ้ตอน3 ทุ่มนะ โอ้ ลุงเหนื่อยลุง นอนดูทีวีแล้วค่ะ ลุงทำงานเหนื่อย <laughs> ดูบ้านข้างบ้านหน้าบ้านสิคะโอ้ทำไฟสวยมากเลยไปดูดิ เดี๋ยวนะวันนี้เขากลับดึกนะคะทุกวันเขากลับละ น่าจะเอาของมาลงที่บ้านมั้ง ดูดิ สวยมากเลยตอน3 ทุ่มนะ บรรยากาศดีมากเลย สวยเนาะ